ครับต้นฮักครับ สวัสดีครับ โอ้โหต้นฮัก นี่ครับบรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ เมื่อกี้ก็ มีรถตู้นะครับ รถตู้มาหน้าบ้านลุงนะครับ
จะรีบเดินไปไหนแล้ว
ไป สอบถามนายโพกัน นี่นะครับนายโพ Channel นะครับ
ไปมอบให้ เท่านั้นเองนะครับ ใช่แล้วหรือเปล่าผมพูดนะเอารถตู้มาแต่ใส่สลาย
นายสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
เห็นเขาว่าเขาจะมาถ่ายหนังหรือเปล่า
เอ้านี่มาถ่ายหนังเหรอ
อืม
อ๋อ เอฟ ซี เขามาถ่ายหนังนะครับ
เห็นเขาเดินไปถามผมเมื่อกี้ว่ากองถ่ายอยู่ทางไหน
เอ้า เหรอ
อืม
เอาเอาเอา ที่มาถ่ายหนังเลยพี่น้องจะเศร้า โอ้ขอยก็ว่าอยู่รถตู้มาแต่ไสก็คือหลายเลย
อืม เห็นเดินไป เดินไปถามว่ากองถ่ายอยู่ทางไหน ผมก็เลยไปชี้ไปทางนู้น เพราะว่าน่าจะถ่ายอยู่ทางนู้น
มีแต่กองไฟอยู่แล้วทำนี่
<laughs>
<laughs> มันจะมีแต่กองไฟเท่านั้นแหละ
อืม
เออนี่คืออ่า
ที่มีข่าวออกไปนะว่าเขาจะมาทำหนังอ่ะ
อืมก็ทำละครนะ เอฟ ซี
อืม นี่ครับ กองถ่ายบุกกกอกแล้วนะครับ
อันนี้ น่าจะใช่นะ
บรรยากาศล่าสุด ที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ เมื่อกี้เอ็มกำลังแต่งตัวอยู่นะครับ ก็มีพี่คนนึงนะครับ เดินมาถามว่ากองถ่ายไปทางไหนนะครับ เอ็มก็เลยชี้ไปทางบ้านของป้าถอนนะครับ น่าจะฝั่งนู้นนะครับ ที่เขาจะมีการถ่ายทำละครถ่ายทำหนังกันนะครับ ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ หน้าบ้านลุงพลนะครับ ไปแล้วนะครับ น่าจะฝั่งบ้านป้าถอนนะครับ เมื่อกี้ก็มาจอดหน้าบ้านพ่อแบมนะครับ แล้วก็มีคนนึงเดินมานะครับ เดินมา ฮะ เดินมาที่ตรงนี้นะครับ เอ็มก็แต่งตัวอยู่นะครับ เขาก็เลยถามว่ากองถ่ายไปทางไหนนะ เอ็มก็เลยชี้ไปฝั่งนู้นนะครับ ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับผม เสือสวัสดีครับ ป๋าสวัสดีครับ เสือพาไป
โอ้โห เสื้อสวยมากเลย ป๊า
สวยไหม
ด
สวยไหม
ดูเสื้อจ่าเอ็มทุกคนอ่ะประมูลได้เลยนะฮะ
โคตรอุ่นอ่ะโคตรอุ่นอ่ะ
เริ่มต้นที่สามบาทนะครับ
โอ้โหประมูลอีกแล้ว โอ้ยเสือพา เอฟ ซี มาดูบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ
ว่าจะตื่นสายสักวัน ไม่มีโอกาสตื่นสายตีห้าปุ๊บสะดุ้งตื่นทุกที
อืม
<laughs> เป็นภาพคุ้นชิน
นี่ครับ เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ ตอน กำลังจะหกโมง
คุณประภาดาสวัสดีครับผม
นี่นะครับ ก็เก็บบรรยากาศมาให้ดูนะครับเมื่อสักครู่นะครับเมื่อสักครู่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มีกองถ่ายละครนะครับ ลงพื้นที่กกอกนะครับ เมื่อกี้ก็เดินมาถามเอ็มนะครับว่า กองถ่ายไปทางไหนนะครับ ตอนนั้นเอ็มยังไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ เอ็มก็แต่งตัวอยู่อาบน้ำเพิ่งเสร็จแต่งตัวนะครับ เอ็มก็เลยชี้ไปทางบ้านป้าถอนนะครับ น่าจะมีการถ่ายทำอยู่แถวนู้นนะครับ เท่าที่ได้รับข่าวมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ นี่นะครับ
บ้านนะ คนบ้านลุงนะในคนกกอกอาจารย์นะครับ เป็นปีเลยเหรอ ถ่ายละครกันเป็นปีเลยเหรอ
รถตู้สามคันนะครับเมื่อกี้ มีรถตู้มาสามคัน
ทุกวันรวมถึงคุณว่าทักนะคุณป้าริศนะ คุณมันวางนะคุณพัฒนาพร คุณบองกี้นะคุณโยโยธานันสวัสดีครับ เนมเจกระโดดมาส่องเรื่องแล้วนะขอบคุณครับ หลายท่านกระโดดไปกระโดดมาเนาะมาดูให้
นี่ครับอากาศดีมากนะครับ เช้านี้ที่กกอกนะครับ
อ่านข้างบ้างไม่ได้อ่านบ้าง
ก็เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับผมดูว่าบรรยากาศข้างหลังนะครับ
ยูทูบเบอร์สายลุงพลณกกอกเลยทุกคนเลยทุกช่องเลย
สุดยอดมากนะครับบรรยากาศล่าสุด
คุณปอนะภาพสวยมาก
เก็บบรรยากาศให้ดูนะครับ ถ้ามีอะไรอัปเดี๋ยวมาเจอกันที่กกอกนะครับ
ครับสามทอนนะ
ไม่รู้ว่าการถ่ายทำจะมาถ่ายที่ลานองค์ปู่หรือเปล่านะครับ หรือว่ายังไงก็รอติดตามนะครับ
ครับ อากาศหนาวจริงแล้วดีแล้วนะครับ
เอาเมื่อกี้เห็นต้นฮักแวบๆเดินไปไหนแล้ว
คุณตะเคียนคุณสาวประจำกลางส่งใจให้นะขอบคุณครับ เอฟ ซี จากญี่ปุ่นนะสวัสดีตอนเช้าญี่ปุ่นตอนนี้หนึ่งองศาสองสามสิบสี่จ้านะ สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้จ้าขอบคุณครับ ให้โยกอย่าลืมกดไลค์ทั้งสองทั้งสองช่องนะ
ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับผม อ๋อมานาซอรี่หรือเปล่านะครับนะผักห่มผ้านะ น่าจะเป็นมานานะครับ
ภาพชัดเจน
ดูบรรยากาศภูหลวงนะข้างหลังนะครับ สวยมากนะครับ หลังบ้านลุงพลครับ บรรยากาศน่าแคมปิ้งมากนะครับตอนนี้
กี่โมงแล้วเนาะ
ยิ่งเข้าหน้าหนาวเนาะ
สองนาที
กิน
อุณหภูมิ
ย่างหมูนะครับ ร้อนๆนะครับหรือว่าหมูกระทะนะครับผมอากาศมันได้มากเลยตอนนี้
สวัสดีคุณมากๆครับ
ตอนนี้ไฟก็ดับแล้วนะครับ ต้นฮักน่าจะถอดนะครับ
ครั้งที่เปิดให้ทุกครั้ง ที่อยู่กับลุงป้าค่ะเสือพาไปแล้วก็เสือพามาขอบคุณคุณหมวยนะหมวยหมวยจ้านะขอบคุณครับ คุณมอกมอกส่งรอยยิ้มทักทายมานะพอทิพย์ชัดเจนดีนะนกไฟดาวฟ้าเที่ยวชัดเจนดีนะขอบคุณครับคุณหมวยชัดเปล่านะครับ พี่นักรามสาธุสาธุสาธุไม่ทำอะไรเลยแค่นั้นสวยขอบคุณที่ ให้ดูใส่บาตรครับ ขอบคุณครับคุณสำลีส่งใจมาให้ครับคุณปอ ชัดเจนดีคุณหมอชัดเจนดีคุณ
นี่ครับก็ตื่นหมดแล้วเนาะตาชาญตื่นเอ็มก็ตื่นลุงน่าตื่นนะครับลุงตื่นตีห้ากว่านะครับลุงหัวเดินออกมาเปิดประตู
คุณประภาวันซีนะกดให้สองช่องแล้วพี่เสือคุณสามวันกดให้ทั้งสองช่องแล้วนะ ขอบคุณนะครับคุณพรที่สองช่องแล้วนะขอบคุณครับคุณเจนน้อยนะชัดเจนดีคุณชลธรนะส่งใจมาพี่เจ
นี่ ล่าสุดนะครับที่หน้าบ้านลุงต้นฮักก็มาแล้วนะผมเมื่อกี้เห็นแบบ
ให้เป็นเช้าที่สดใสนะคะ
ๆอ่าเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ต้นฮัก คือนอนตีไหน
และที่ดูอยู่ใน
คือนอน เมื่อคืนนะ ไม่ได้ดูเวลาครับ
ไม่น่าจะเกินตีสาม
ไม่น่าเกิน
แต่ว่าตีแน่นอน
แน่นอน
โอ้โหต้นฮักนะครับนอนดึกตื่นเช้านะครับ
เมื่อตอนแรกตื่นตีตีห้าแล้วแต่ให้หลับต่อ
อ๋อสะดุ้งขึ้นมาตอนตีห้านะครับ
ไม่ใช่ดุ้งนาฬิกาปลุก
อ๋อตั้งปลุก
นาฬิกาปลุก
ตั้งปลุกทุกวัน
ไม่ทุกวัน ถ้าให้ตั้งปลุกทุกวันนี่ประมาณหกโมงหกโมงกว่า
อ๋อนี่ครับต้นฮักนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี นะครับกดติดตามต้นฮักกกอกด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับ
น่ารักเนาะต้นฮักกกอก เป็นน้องที่น่ารักคนหนึ่งนะครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวจะ
ที่เห็น
ขึ้นไลฟ์ต่อแล้วครับ
เห็นมาตั้งนานแล้วนะครับนี่ก็ดูแลหน้าบ้านลุงพลนะครับ
เดี๋ยวจะกวาดต่อแล้วครับเนี่ย
นี่ครับทั้งกวาดทั้งเป็นรปภนะครับ งานถนัดของเขานะครับ โอเคนะครับ นายเป็นชาญชัยนะครับชาญชัยกินอ้วนรวยนะครับคันนี้ โอเคนะบรรยากาศล่าสุดประมาณนี้นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ